สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามเบียร์ช้างอ่าตอนนี้เบียร์ช้างก็จะพาท่านผู้ชม อ่าไปบ้านพ่อมันแม่ของเบียร์ช้างเนาะอ่าตอนนี้เบียร์ช้างก็มา พาท่านผู้ชมอ่าชมวิว อันนี้ก็คือ บ้านผาตั้ง ซึ่งบ้านผาตั้งนี่ก็เป็นบ้านเกิดของเบียร์ช้างเนาะท่านผู้ชมอันนี้เบียร์ช้างก็จะได้เดินเข้าไปบ้าน อ่าของพ่อแม่ที่พ่อแม่ย้ายจากบ้านนี้ไปหาอ่าบ้านเจ้าพวงเนาะ อ่าซึ่งใช้ในการเดินทางประมาณห้ากิโลเมตร เนาะ เพราะว่าเบียร์ช้างก็ได้จากบ้านนี้ไปหลายปีท่านผู้ชมเนาะ อ่าเบียร์ช้างก็จะพา เอฟ ซี เดินทางเข้าไปแต่ว่าทางนี้บ่แม่นทางปูยางเนาะเป็นเป็นทางแดงท่านผู้ชมเนาะสมัยนี้แหละเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของเบียร์ช้างเนาะอันนี้นะ สภาพเป็นแบบนี้ท่านผู้ชม ทางนี้อ่าบ่อนเบียร์ช้างเกิดก็จะเป็นบ่อนปูพุ่น เป็นบ่บ่อนปูเนาะ อ่าซึ่งจะไปทางใดเบียร์ช้างจะพาท่านผู้ชม ไปติดตามในการเดินทางเลยเนาะ ไป นี่แหละ ไปเลย <laughs> นี่แหละโอ้โอ้ยตัวปลาท่านผู้ชม ปลามีแต่ปลาใหญ่ๆ ปลาเนาะ อ่าอันนี้เป็นวังสงวนของบ้านผาตัง ปลามีแต่ปลาใหญ่ๆ นี่ อ๋อเพิ่นเกลือหัวอาหาร เนาะ นั่นแหละมีแต่ปลาใหญ่ๆเนาะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือปลาธรรมชาติบ่แม่นปลาซื้อ มาปล่อยเนาะเออปลาธรรมชาติเพิ่นสงวนไว้เนาะ นี่แหละไป <laughs> ถึงเมื่อบ้าน เออ นี่แหละ อ่าตั้งบ้านอยู่แคมน้ำนี่เนาะท่านผู้ชม เนี่ยเส้นทางพูน จะได้เข้าไปเนาะ ไป รถหลาย <laughs> ใช่ ไปเดินทางกันมานี่นะ โอ้ยหมู่ <laughs> อ่าหมู่ขับรถเนาะอ่า นี่แหละท่านผู้ชม ภาพบรรยากาศ กำลังจะเดินทางไป ไปไปกันมานี่นะ ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นสามแยกฮะจุดเข้าบ้าน ตอนนี้พ่อแม่เบียร์ช้างก็รออยู่ที่ เฮือนของเบียร์ช้างเนาะ
มาไอ้หมอน
โอ้
ย่อหมอมา
โอ้
เออ
สวัสดี
อาจีขึ้นทรงบัตร
สิมาบ้านด้วยด้วยด้วย
เสือเสือเสือประจาร์กี้เอ้แกมา
ว้า <laughs> เด้อเด้อเด้อ มานาเด้อมาลิ้นน้ำเด้อพอเด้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 อสบายดีปีใหม่
เออนั่นแหละเสือเจ้าลงกี้จีเมื่อเราแล้ว
เด้อเด้อ
สักเลิก
อ่า เด้อเด้อมานาเด้อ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 
โดยโดย
อืม ฮะ
อ่านกระรึง
<laughs>
ไอ้หมอนเนี่ยนะกังอืม
เออ ตอนนี้เบียร์สร้างก็อ่าพบ
สุกเลยอ่ะ
คนหัวจักเนาะ
อืม
คนหัวจักแล้วก็ได้ลมนำ นี่แหละได้ลมทักทาย เพิ่นก็สิไปทางหลวงพระบาง แต่เบียร์สร้างก็จะเดินทาง อ่าเข้าไปบ้านเนาะ เบียร์สร้างได้มุ่งหน้าอ่าเข้าสู่ภาคตะวันออก อ่า เฉียงเหนือของประเทศลาว อยู่อันนี้ก็เป็น เขตใจกลางเนาะแขวง แขวงเวียงจันทน์ท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นทางคอนกรีตน้อยนึง เพราะว่าบริษัททางรถไฟเพิ่นก็ปู ทางเข้าไป เพื่อสะดวกในการขนหินทราย ที่การก่อสร้างเส้นทางรถไฟเนาะท่านผู้ชม นี่แหละสภาพเส้นทาง
มั่วนะบอก
ตองแดด แต่กี้นี่โบโบเป็นแบบนี้ท่านผู้ชม สมัยแต่กี้นี่เบียร์ช้างกับพ่อแม่ ก็ได้ย่างเส้นทางนี้เนาะเดินเดินเท้าเป้าเนาะ บ่มีรถ พากันย่างไปหาบ้าน สี่ชั่วโมงเนาะ มาเปเข้าเปน้ำ อ่าอยู่บ้านผาตั้ง แล้วก็ขึ้นไปเนาะแบ่งกันกินอยู่
แล้ว
บ้านใหม่
อ้ำมาขึ้นดามากุ้งยัง
นี่แหละสภาพโอ้ย
วันที่สิบสามเราจะมาสิ อ้ำไอจิสกีกันยังอ่ะปั๊ม
แดดตอง
เออปั๊มกี่อะไรจิยุระนะพง
เส้นทางเปื้อนเนี่ยเริ่มแล้วเนาะอันนี้ก็เริ่มเปื้อนแล้ว
กุนมายงมุนในวัดโลก เออไปเก็บเด็ก
เออ เส้นทางโค้ง
รถเมล์เลยวะ
คือทางแดงแล้วนี่ ทางหน้าก็มีทิวทัศน์ธรรมชาติธรรมชม นี่แหละ
มือสู้เลยอันมันหนึ่ง เปื่อนนะ
เส้นทางขี้ฝุ่นนะ แต่กี้นี่เบียร์สร้างก็ เฮ็ดอ่าให้เข้า อยู่แถวภูนี่แหละ
อืม
แต่ตอนนี้ก็เพิ่นบ่ให้เฮ็ดแล้ว ประมาณปีสองพัน ปีสองพันสอง
นาย
กับปีพันเก้าร้อย เก้าสิบแปดเนาะท่านผู้ชม
เกิดอีกมาเอ็มเกียร